สวัสดีค่ะ พบกับช่องการรีวิวเครื่องเขียนของบริษัทพรวิทยาเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะเราจะมารีวิวสีเทียนนะคะ แท่งโตจับถนัดมือนะคะ อันนี้เป็นของบริษัท SAKURA นั่นเองนะคะ ก็จะมาในกล่องน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ เป็นรูปตัวการ์ตูนญี่ปุ่นนะคะ พร้อมตัวหนังสือญี่ปุ่นนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นตัวภาษาญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมาในกล่องแบบนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลย นี่เขาก็จะมีสายรัดให้ด้วยนะคะ เก็บง่ายพกพาสะดวกมากๆเลยนะคะ นี่แกะดูด้านในก็จะมีกระดาษนะคะ ปิดให้ตรงนี้ มาดูแท่งข้างในกันเลยค่ะ แทนแทนว้าว น่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆ ก็จะมีนี่ทั้งหมด 16 เฉดสีนะคะ ก็จะมีแต่แม่สีทั้งนั้นเลยนะคะ นี่แท่งจัมโบ้มากเลย นี่ขนาดแท่งก็จะประมาณนี้นะคะ นี่แท่งใหญ่มากๆเลย ก็จะมีลายน้องหมีแพนด้านะคะ แล้วก็ตัวภาษาญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดเส้นผ่าศูนย์กลางกันนะคะว่าเขาจะแท่งใหญ่ขนาดไหน นี่ 1.5 เซนติเมตรได้เลยนะคะ ถือว่า ใหญ่มากๆเลย เวลาจับก็จะถนัดมือน้องๆมากๆด้วยนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะน้องๆ แล้วก็ที่สำคัญไส้สีเขาแข็งแรงไม่เปราะหรือหักง่ายนะคะ ไม่มีสารพิษไม่เป็นอันตรายกับน้องๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลองสวอตทั้ง 16 เฉดสีให้ดูไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวไปสวอตพร้อมๆกันเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สีที่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถือว่าเนื้อสีละเอียดนะคะ แล้วก็สีคมชัดมากๆเลยนะคะ ถือว่าเวลาระบายนะคะ เกลี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ สีออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นประมาณสีขาวนะคะ ระบายออกมาจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเป็นกระดาษสีขาวนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าน้องๆนำไประบายบนกระดาษสีน้ำตาลหรือว่าสีที่มันมีความเข้มนะคะ สีขาวมันก็จะชัดขึ้นนั่นเองค่ะ ก็จะมาในกล่องแบบนี้นะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ ราคาเพียง 310 บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าน้องๆสนใจนะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ สามารถกดสั่งซื้อหรือว่าสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ